ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับเช้านี้นะคะแอดก็ได้ติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้มกับของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะพ่อแต้มท่านผู้ชมคะงวดที่แล้วพ่อแต้มเข้าตรงๆคือหกสาม หกสามพ่อแต้มเข้าตรงๆนะคะ เลขที่เข้าเลขที่ออกก็คือสามสามเก้าล่างหกสาม พ่อแต้มเข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมคะ นี่คือผลงานของพ่อแต้มเนาะค่ะเนาะเพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้มีข้อมูลในการติดตามพ่อแต้ม ว่าพ่อแต้มแจ่มซำใดชัดซำใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดต่อไปค่ะท่านผู้ชม พ่อแต้มให้ตัวใดมาเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ พ่อแต้มให้บนล่างคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะบนล่าง บนล่างเนาะค่ะเนาะ พ่อแต้มให้บนล่างบนล่างของพ่อแต้มก็คือ วิ่งรูด วิ่งรูดที่เจ็ด รองเก้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งรูดที่เจ็ดรองเก้านะคะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งรูดที่เจ็ด ตัวรองคือเก้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งรูดเจ็ดรองเก้าเลขจับคู่ของพ่อแต้มมีตัวใด เอาหลักเก้าก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า หลักแปด มีแปดสาม แปดสี่ แปดห้า หลักเจ็ดตัวเด่นคือเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เด่นเด่นหลักๆของเพิ่นคือเด่นเจ็ดนะคะ พ่อแต้มให้วงกลมที่ศูนย์เจ็ด เอ้ย เจ็ดสามบอกไปแอดก็ได้ขออภัยค่ะท่านผู้ชมค่ะเจ็ดสี่เจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะ นี่คือตัวที่พ่อแต้ม เน้นนะคะ ตัวเน้นของพ่อแต้มคือเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า ส่วนเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าตัวรองนะคะ แปดสามแปดสี่แปดห้าแล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณานะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มในงวดนี้งวดที่ผ่านมา เห็นเป็นประจักษ์นะคะท่านผู้ชมคะว่าหกสามเข้าตรงๆนะคะ เข้าล่างตรงๆงวดนี้สิเป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมึงไปพร้อมๆกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่างที่แอดเคยเว้าเว้าไปเมื่อกี้นี้ว่าตัวเลขแนวทางของพ่อแต้ม กับของปูศูนย์เจ็ด เข้าทั้งสองสำนักงวดเมื่อกี้นี้งวดนี้แอดกับมาลงคู่กันนะคะท่านผู้ชมค่ะ หลังจากที่มึงพ่อแต้มไปแล้ว ก็ไปมึงปูศูนย์เจ็ดอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะว่าปูศูนย์เจ็ดสิได้ตัวใดเข้าตัวใด เอามือผลงานไปก่อน อันนี้คือผลงานปูศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ผลงานปูศูนย์เจ็ด ผลงานปูศูนย์เจ็ด ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ ลาวพัฒนา ปูศูนย์เจ็ด สองพย หกห้า ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางของปูศูนย์เจ็ดงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วก็คือเข้า เพิ่นให้สามหกออกหกสามนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่า เอ่อตัววิ่ง เข้าทั้งบนทั้งล่าง ตัววิ่งของปูศูนย์เจ็ดเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะท่านผู้ชมคะ บนสามเก้าล่างหกสามนะคะท่านผู้ชมคะเมื่อมึงงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมคะว่า ตัวเลขแนวทางของปูศูนย์เจ็ด จะเป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางของปูศูนย์เจ็ดนะคะปูศูนย์เจ็ดให้วิ่งรูด วิ่งรูดที่ เก้ากับศูนย์อันนี้คือบนนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าปูศูนย์เจ็ดเพิ่นจะแยกบนแยกล่างนะคะท่านผู้ชมคะแยกบนแยกล่าง บนเน้นที่ศูนย์ เลขจับคู่ของเพิ่นมีตัวใดนะคะท่านผู้ชมคะก็จะมีหนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้าอันนี้คือติดเก้าติดศูนย์มีหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ นี่คือตัวเลขบนของปูศูนย์เจ็ด วงกลมไปที่ หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์อันนี้คือบนนะคะ ท่านผู้ชมมึงเปรียบเทียบกันเที่ยวที่แล้ว เรียกหลุดสายหลุดสายวิ่งเพิ่นกับเขา บ่เขาตัวเจาะแต่ว่าเขาตัวหลุดนะคะท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมอย่าชะล่าใจนะคะส่วนล่าง ล่างวิ่งรูดที่ หก กับเจ็ด หกกับเจ็ดปูศูนย์เจ็ดบอกว่าเน้นเจ็ดนะคะ เน้นเจ็ดล่องหกนะคะท่านผู้ชมค่ะ เน้นเจ็ดร่องหก ตัวจับคู่ <coughs> จับคู่มีตัวใดนะคะเริ่มที่หลักห้า ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง อันนี้คือตัวเลขแนวทางของ ปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ปู่ศูนย์เจ็ดให้ให้วงกลมตัวใดล่างนะคะ ปู่ศูนย์เจ็ดเน้นที่เจ็ดนะคะเน้นที่เจ็ดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เน้นที่เจ็ดนะคะ เน้นที่เจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดที่แล้ว เข้าล่าง ให้สามหกออก หกสามล่างนะคะงวดนี้สิเป็นจังไดท่านผู้ชมกับพิจารณาไปนำกันเนาะค่ะเนาะว่าตัวเลขแนวทางสิเป็นจังไดเอามึงมึงไปนำกันว่า เอามึงใส่ของพ่อแต้มนะคะ ตัวเลขตัวใดชนกัน ตัวเลขที่ชนกันคือ คือตัวใดคะท่านผู้ชม สามเก้าเก้าสาม ชน อันนี้คือตัวชนนะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้วงวดที่แล้วตัวชนกันคือตัวใด งวดที่แล้วตัวชนกันคือหกสามสามหกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ตัวชนกันคือ สามเก้าที่เห็นนี่สามเก้าเก้าสาม แล้วก็ เก้าห้าห้าเก้าอันนี้ก็ชน ตัวใดที่ชนแอดสิขีดเส้นใต้ไว้ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือชนนะคะ ชน ตัวเลขที่ชนกัน ชนกัน ชนกัน นี่คือตัวชนนะคะมีสามเก้าเก้าสามเก้าห้าห้าเก้า หลักเจ็ดหลักเจ็ดหลักเจ็ดไม่ชน แปดบ่มีมีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวชนกันก็คือ เอาแอดจะเขียนใส่นี่ชน พ่อแต้ม บวก ปู่ศูนย์เจ็ด เท่ากับเก้าสาม สามเก้า เก้าห้า ห้าเก้า เดี๋ยวประกาศเงินย้ำอีกเทื่อหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะชน พ่อแต้ม บวก ปู่ศูนย์เจ็ด คือเก้าสาม สามเก้า เก้าห้า ห้าเก้า อันนี้คือตัวชนกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขที่ชนกัน เอาปากกาก็ได้ อันนี้คือตัวเลขที่ชนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขที่ชนกันนะคะ ดึงออกมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาอีกเทื่อหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขที่ชนกันนะคะ ตัวเลขที่ชนกันตอนนี้คือ สามเก้าเก้าสามเก้าห้าห้าเก้าเที่ยวที่แล้วชนกันที่สามหกหกสามออกหกสามนะคะ แต่ว่า ตัวอื่นท่านผู้ชมกับพิจารณานำพร้อมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าความน่าจะเป็นของตัวเลขเขาบ่รู้จักว่ามันสิเป็นตัวใดออกตัวใดแต่ว่าอันนี้คือความน่าจะเป็นของตัวเลขที่ว่องให้ตามนี้นะคะอันนี้คือความน่าจะเป็นแต่เลขชนทั้งสองอาจารย์ ก็คือเก้าสามสามเก้า เก้าห้าห้าเก้านะคะ ถามว่าชนของ อาจารย์วิชัยบอ หลักศูนย์ชนอยู่แต่ว่าตัวเลขตัวตัวเจาะคู่บ่ชนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไม่ชเอ้าชนอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตรงกันก็คือ หกหนึ่ง เอาหกหนึ่งชนหกหนึ่งหกหกหนึ่งกับ หกศูนย์ อ่ะนี่ท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะคะ กับของลุงหมานล่ะ ของลุงหมานชนกันไหม บ่ชนค่ะท่านผู้ชมค่ะเอ้าชนอยู่สามแปด สามแปดชนกับของลุงหมานนะคะ สามแปดแปดสามชน นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ ตัวเลขแนวทางแอดก็ลงท่านผู้ชมเห็นชัดๆแล้วก็วิเคราะห์ให้นำ เอ่อเฮ็ดตัวชนให้นำพร้อม เพื่อท่านผู้ชมจะได้คัดกรองง่ายๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยค่ะเด้อขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ